อดีตพนักงานเซเว่นโรงพยาบาล หรือว่าพนักงานขายทั่วไปนะคะ แม้กระทั่งโรงงานค่ะ ก็ผ่านมาหมดแล้วนะคะเรื่องเวลา กับรายได้จริงๆอะค่ะ ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์เราได้เลย เพราะว่าเราเองอะค่ะ จะต้องดูแลทั้งลูกแล้วก็พ่อ รายได้แค่นั้นคงไม่พอสำหรับเจือจุนครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นจึงมองหาอาชีพที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องเวลาแล้วก็รายได้จริง ๆ ซึ่ง เข้ามาแล้วค่ะมาศึกษาเรื่องข้อมูลของการขายประกันนะคะโจทย์ทั้งเรื่องรายได้แล้วก็เวลา ที่ตอนนี้ค่ะสามารถดูแลทั้งพ่อแล้วก็ลูกได้ค่ะตอนนี้นะคะทำงานสัปดาห์ละ 3 วันทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะคะไม่ได้ออฟไลน์อย่างเดียว ว่ารายได้ค่ะที่เข้ามานะคะ ไม่ได้ลดลงเลย อยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามา ในอาชีพนี้นะคะ เราไม่ทำงานแค่คนเดียวนะคะ ในทีมของเราทีมของตุ๊กเอง มีการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ตุ๊กเลยอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาสู่ทีมงานของตุ๊กวันดีนาคพันธ์นะคะ เพราะว่าเราสามารถกำหนดทั้งรายได้และก็เวลาได้ค่ะ